ในช่วงนี้แน่นอนนะครับว่าเรื่องของภูมิทัศน์การลงทุนนะครับของนักลงทุนไทยในโลกนี้เนี่ยเปิดกว้างขึ้นอย่างมหาศาลแต่ต้องไม่ลืมว่ามีหนึ่งปัจจัยที่บางครั้งเราอาจจะถอดออกจากสมการแต่ถอดไม่ได้นะครับนั่นคือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนดังนั้นเรื่องการบริหารจัดการอัตราแลกเปลี่ยนลดความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งที่สำคัญมากเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงของ WealthAlert ครับ ยุคนี้ครับโอกาสการลงทุนก็เปิดกว้างมากนะครับและไม่ได้จำกัดโอกาสเฉพาะแต่เพียงภายในประเทศหลายคนกระจายการลงทุนตัวเองเนี่ยไปที่ต่างประเทศมากขึ้นไม่จะเป็นในรูปของเรื่องของตัวเงินฝากเงินตราต่างประเทศ FCD หรือว่าหุ้นต่างประเทศรายตัวก็มีอยู่เหมือนกันการออกไปลงทุนในต่างประเทศนะครับนอกจากปัจจัยพื้นฐานของสินทรัพย์ที่ลงทุนไปแล้วอีกหนึ่งปัจจัยที่อาจส่งผลกระทบต่อกำไรหรือขาดทุนคืออัตราแลกเปลี่ยน Forex Foreign Exchange นี่แหละครับไม่เพียงแค่การลงทุนแค่นั้นนะครับการทำธุรกิจที่ต้องค้าขายกับต่างประเทศไม่ใช่เป็นการนำเข้าการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศจำเป็นต้องคำนึงถึงเรื่องของ foreign exchange อัตราแลกเปลี่ยนเสมอเลยนะครับผมยกตัวอย่างแบบนี้ถ้าเราเงินออกไปซื้อหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับ 100,000 บาทวันที่เราลงทุนเนี่ยเงินดอลลาร์1ดอลลาร์36 บาทสหรัฐเท่ากับว่าหุ้นสหรัฐที่เราซื้อได้จะมี มูลค่า 2,778 ดอลลาร์สหรัฐผ่านไป 6 เดือนเงินบาทแข็งค่าขึ้นเป็น 33 บาทต่อดอลลาร์ถ้าเราแปลงเงินทุนกลับมามูลค่าก็จะลดลงมาเหลือแค่ 91,674 บาทมีความหมายว่าด้วยอัตราแลกเปลี่ยนที่เงินบาทแข็งค่าขึ้นแต่เราถือ US พอเงินบาทแข็งค่าขึ้นนะครับ US ที่เรามีจะทำให้เราขาดทุนไป 8,326 บาทหรือ 8.3% โดยที่ตรงนี้ยังไม่ได้พูดถึง capital gain หรือว่า capital loss เลยนะครับ หรือแม้แต่การเอาเงินไปฝากบัญชีต่างประเทศ FCD ได้ดอกเบี้ย 5% ถ้าปีนั้นบาทแข็งค่าขึ้น 5% พอแปลงสกุลกลับมาเพราะเราฝากเป็นเงินสกุลต่างประเทศพอแปลงกลับมาเป็นเงินบาทตอนที่บาทแข็งค่าขึ้นดอกเบี้ยที่เราได้ 5% กลายเป็น offset หายไปเลยปัจจุบันนี้ครับสถานการณ์เศรษฐกิจการเมืองที่เปลี่ยนแปลงทำให้ Forex อัตราแลกเปลี่ยนก็ผันผวนเยอะขึ้น โดยเฉพาะผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินของธนาคารแต่ละประเทศ กรณีค่าเงินบาทนะครับเราลองดูค่าเงินบาทเอาปีนี้กันบ้างนะครับต้นปี 67 เริ่มต้นจากการอ่อนค่าก่อนนะครับจาก 34 บาทลงไป 37 บาทอ่อนค่าลงไปจากนั้นกลับมาแข็งค่าสู่ระดับ33 บาทก็เคยเห็น 32 บาทกว่าก็เคยเห็นมาแล้วในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมาเครื่องมือสำคัญในการลดความเสี่ยงจากความผันผวนค่าเงินคือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่อ้างอิงกับอัตราแลกเปลี่ยน Currency Futures ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ถูกใช้กันแพร่หลายในทั่วโลกนะครับสำนักลงทุนหรือผู้ประกอบการในไทยสามารถซื้อขายผ่านนะครับตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าประเทศไทยหรือว่า TFEX ซึ่งเป็นสัญญามาตรฐานที่กำหนดขนาดสัญญาและวันหมดอายุชัดเจนและมีสัญญามีขนาดเล็กนะครับเช่น US ดอลลาร์ต่อบาท Futures 1 สัญญาขนาด 1,000 ดอลลาร์สหรัฐ 33,000 บาทแต่การซื้อขายจะใช้เงินลงทุนเริ่มต้นแค่ประมาณ 1,000 บาทถือเป็นทางเลือกครับในการบริหารความเสี่ยงที่เข้าถึงได้ง่ายครับ
ปัจจุบันนะคะตัว Currency Futures นักลงทุนซื้อขายผ่าน TFEX ได้จะมีทั้งหมด 5 สกุลคู่เงินด้วยกันนะคะ ได้แก่ USD THB ก็คือดอลลาร์บาทนะคะ ยูโรบาท เยนบาท ยูโรดอลลาร์ แล้วก็ดอลลาร์เยนนะคะ ซึ่งก็จะครอบคลุมสกุลเงินหลักจากทั้งเอเชีย ยุโรป แล้วก็อเมริกาค่ะทำให้สามารถบริหารความเสี่ยง แล้วก็สร้างโอกาสในการลงทุนได้มากขึ้น และนอกจากจะใช้เพื่อความลดความเสี่ยงแล้วนะคะ ยังสามารถที่ใช้ทำกำไรได้อีกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือ long การขายหรือ short ในแต่ละสัญญาซื้อขายล่วงหน้า เช่นนะคะ ถ้าเราเป็นผู้ลงทุนคาดการณ์ว่าสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยน่าจะแข็งค่าขึ้นในอนาคตเมื่อเทียบกับเงินบาท เราก็เปิดสถานะ long นะคะ หรือว่าซื้อล่วงหน้าใน USD THB Futures กับราคาปัจจุบันได้ แล้วก็ถ้าสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นในอนาคต ผู้ลงทุนต้องการขายเพื่อปิดสถานะก็ทำ short close ได้ และนำส่วนต่างของราคาซื้อมาหักจากราคาที่ขายแล้วคูณกับขนาดสัญญา นั่นก็จะเป็นกำไรที่ผู้ลงทุนได้รับก่อนหักค่าธรรมเนียมซื้อขายนะคะ อย่างเช่นนะคะ สมมติว่าเปิดสถานะการซื้อคือ Long Open USD THB Futures ที่ 32 บาท 50 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ และถ้าดอลลาร์แข็งค่าตามที่เราคาดการจริงไปเป็น 33 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ย และเราปิดสถานะเป็น short close นะคะ เราก็จะได้กำไรก็คือเอา 33 บาทลด 32 บาท 50 ก็คือ 50 สตางค์เนี่ยไปคูณกับสัญญานะคะก็คือ 1,000 ก็จะได้กำไร 500 บาทแบบนี้เป็นต้น ซึ่งในยุคที่เศรษฐกิจผันผวน การเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว เครื่องมือการลงทุนและการบริหารความเสี่ยงหลากหลาย มีความจำเป็นมากขึ้นนะคะ และหนึ่งในนั้นก็คือ Currency Futures นั่นเองค่ะ ซึ่งการซื้อขายผ่าน TFEX นะคะก็มีข้อดีก็คือใช้เงินบาท เป็นการวางหลักประกัน แล้วก็คำนวณกำไรขาดทุน ไม่ต้องไปแลกเปลี่ยนเงินให้ยุ่งยาก และยังสามารถซื้อขายง่ายผ่านระบบเทรดที่หลายคนคุ้นเคยนะคะ อย่างเช่นตัว Streaming หรือว่า MT4 รวมถึงขนาดสัญญาก็ไม่สูงนะคะทำให้ผู้ลงทุนรายย่อยสามารถทำกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนได้สะดวก ใช้เงินเริ่มต้น 10%ของมูลค่าสัญญาหรือประมาณ 500 ถึง 1,500 บาท ที่สำคัญนะคะ การซื้อขาย Currency Futures ใน TFEX มีความน่าเชื่อถือนะคะ เพราะว่าอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลตและอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ได้รับความเห็นชอบจากธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย นักลงทุนก็เลยมั่นใจได้นะคะ กับระบบแล้วก็การดำเนินงานของ TFEX มีความโปร่งใสแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานสากล เพราะว่าจริงๆ มีคนไทยส่วนหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าจะเทรด FX อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะไปเทรดแพลตฟอร์มต่างประเทศ หรือว่าแพลตฟอร์มที่ไม่มั่นใจว่าปลอดภัยหรือเปล่านะคะ การมาเทรดอยู่ในแพลตฟอร์มกระดานบ้านเรานะคะ ที่ได้รับการดูแลก็น่าจะอุ่นใจแล้วก็มั่นใจได้กว่าค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ